สุริยนมัสการ ท่าไหว้พระอาทิตย์ หายใจเข้าลึกๆ ยืนตัวตรง ตามองไปข้างหน้า นำมือมาพนมที่หน้าอก หายใจออกยาวๆ เอนตัวไปข้างหลัง มือที่พนมอยู่ ยกผ่านศีรษะไปด้านหลัง แขนทั้งสองเหยียดตึง พร้อมๆกับเกร็งหน้าท้อง หายใจเข้าลึกๆ เอนตัวกลับมาที่เดิม หายใจออกยาวๆ ก้มตัวมาด้านหน้า ให้มือทั้งสองแตะปลายเท้า หน้าผากอยู่ที่หัวเข่า ขณะที่ขายังเหยียดตึง เข่าไม่งอ ก้มได้แค่ไหนแค่นั้น ไม่ฝืน เดี๋ยวจะบาดเจ็บ หายใจเข้าลึกๆ นำมือทั้งสองมาวางข้างเท้าทั้งสอง จากนั้นเหยียดเท้าขวาไปด้านหลัง ให้ดึงปลายเท้าแนบกับพื้น นำมือทั้งสองประสานกัน ประสานกัน หายใจออก เหยียดไปด้านหลัง เพื่อยืดลำตัว หายใจเข้าลึกๆ นำมือมาพนมที่หน้าอก หายใจออกยาวๆ เหยียดแขนทั้งสองขึ้น มือที่พนมอยู่อยู่เหนือศีรษะ พร้อมเอนตัวไปข้างหลัง และแหงนหน้าขึ้นมองฟ้า หายใจเข้าลึกๆ วางมือไว้ข้างเท้าทั้งสอง เหยียดเท้าซ้ายไปด้านหลัง ให้เท้าซ้ายและเท้าขวาเหยียดเสมอกัน ยกสะโพกให้โด่งขึ้น ส่วนหลังเหยียดตรง จังหวะนี้ให้หายใจออก ก้มศีรษะลงพื้น แขนทั้งสองเหยียดตึงให้เหมือนรูปตัววีคว่ำ ท่านี้เรียกว่าท่าสุนัขแลลง ยกขาซ้ายชี้ฟ้า เพื่อเตรียมสลับที่ขา และหายใจเข้าลึกๆ เหยียดเท้าลดเท้าซ้ายไปด้านหลัง ปลายเท้าแนบกับพื้น ขาขวาตั้งขึ้น ในท่าเตรียมวิ่ง หายใจออกยาวๆ นำมือทั้งสองประสานกัน เหยียดไปด้านหลัง เพื่อยืดลำตัว หายใจเข้าลึกๆ นำมือพนมที่หน้าอก หายใจออกยาวๆ เหยียดแขนทั้งสองขึ้น มือที่พนมอยู่ยกให้เหนือศีรษะ พร้อมกับเอนตัวไปข้างหลังและแหงนหน้าขึ้น หายใจเข้าลึกๆ วางมือไว้ข้างเท้าทั้งสอง เหยียดเท้าไปขวาไปด้านหลัง ให้เท้าทั้งสองเสมอกัน หายใจออกยาวๆ ยกสะโพกให้โด่งขึ้น ส่วนหลังเหยียดตรง ศีรษะก้มลง แขนทั้งสองเหยียดตึงให้เหมือนตัววีคว่ำ ยกขาขวาชี้ฟ้า เอาขาขวาลง หายใจเข้าลึกๆ นำลดลง โดยหย่อนส่วนอกลงกับพื้น จนส่วนปลายเท้า เข่า อก และหน้าผากจะหลดพื้น หายใจออกยาวๆ เกร็งกล้ามเนื้อไหล่และหน้าอกให้ตั้งขึ้น เอนไปด้านหลังให้มากที่สุด ตามองฟ้า แขนทั้งสองชัน วางบนพื้นข้างลำตัวในท่างู หายใจเข้าลึกๆ ยกสะโพกขึ้นให้อยู่ในท่าคาน หายใจออกยาวๆ เหยียดหลัง ยืดแขนไปข้างใจเข้า
หายหน้า
มือจับข้อเท้าด้านหลังทั้งสองข้าง และปลายเท้าทั้งสองชิดกัน เตรียมลุกนั่งในท่านั่งยองๆ หายใจออกยกตัวขึ้น ลุกนั่งในท่านั่งยองๆ มือยังคงจับอยู่ที่ข้อเท้า นำศีรษะมาวางไว้ที่หน้าแข้ง หายใจเข้าลึกๆ ยกตัวขึ้นตรงยืน แล้วนำมือมาพนมที่หน้าอก หายใจออกยาวๆ เอนตัวไปด้านหลัง มือที่พนมอยู่จะผ่านศีรษะไปด้านหลัง และพยายามทำให้แขนทั้งสองเหยียดตึง หายใจเข้าลึกๆ โน้มตัวกลับมาอยู่ในท่ายืนตรง ทำสมาธิให้นิ่ง ท่านี้ครบกระบวนท่าสุริยนมัสการ ควรทำวันละ หกถึงเจ็ด ครั้ง โดยหนึ่งรอบจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาที